สวัสดีครับ วันนี้เรามานำเสนอนะครับ สกัดไฟฟ้ายี่ห้อ Ingco นะครับ รุ่น พี ดี บี หนึ่งสามศูนย์ศูนย์แปด นะครับ สินค้าตัวนี้นะครับมาพร้อมกับอุปกรณ์นะครับ จะมีตัวเครื่องพร้อมมือจับนะครับหนึ่งอัน จระบีนะครับ หนึ่งหลอด ตัวถอด จระน้ำมันตัวถอดตรงน้ำมันนะครับจระบีตัวถอด ดอกสกัดแหลมกับแบนนะครับ อย่างละหนึ่งดอก แปรงถ่านสำรองให้หนึ่งคู่นะครับ แล้วก็ใบคู่มือการใช้งานและใบประกันสินค้านะครับ เดี๋ยวเราพลิกให้ดูสเปคของเครื่องกันครับพลิกดูอีกด้านนึง พลิกดูสเปคเครื่องอยู่อีกด้านนึง กลับกลับ กลับหัว ตัวนี้นะครับกำลังวัตต์อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย วัตต์นะครับ ความเร็วรอบนับอยู่ที่ สามพันแปดร้อย รอบต่อนาทีนะครับ ใช้ไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ แล้วก็กำลังนะครับอยู่ที่ ยี่สิบ จูลนะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวสวิตช์เปิดปิดนะครับ on off นะครับ ไปดูด้านบน ตัวนี้นะครับคือที่ใส่จระบีนะครับ เราก็ใช้ ประแจตัวนี้นะครับ ในการขันเอาออกนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะ มาบอกวิธีใส่ดอก สกัดให้นะครับ การใส่ดอกสกัดตัวนี้ง่ายมาก เนี่ยครับเวลาเราใส่นะครับ เราก็แค่กดตัวนี้ลง อ่า ปล่อย อ่า ลองดึงดอกสิ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อ่า ล็อก อ่าครับ ตอนนี้ก็ดึงไม่ออกแล้ว อ่า เวลาเอาออกก็ง่ายครับ แค่ดันลง ก็ดึงดอกออกได้เลย แค่นี้เอง โอเค เดี๋ยวผมจะเปิดฟังเสียงของเครื่องให้ดูนะครับ เครื่องเสียงแน่นมากนะครับตัวนี้ โอเค โอเคครับ ลูกค้าท่านใดสนใจทักเข้ามาในข้อความได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ